วันอังคารที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคาร แปดสิบสี่ ปี โรงพยาบาลศิริราช คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง นำโดยนายวิทยาผิวผ่อง รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง พร้อมด้วยคณะกรรมการ ร่วมมอบกระเช้าดอกไม้ ในนามของคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคกลางเพื่อแสดงความห่วงใยและเป็นกำลังใจให้แก่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ที่เข้ารับการรักษาจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีคุณน้ำหวานวิจิตรแสงสีบุตรสาวเป็นผู้รับมอบ จากนั้นคณะกรรมการได้ลงนามในสมุดเยี่ยมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร วันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณจุดแถลงข่าวสื่อมวลชน ชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา วุฒิสภาโดยคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง นำโดยนายวิทยาผิวผ่อง รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง มอบเงินบริจาคและสิ่งของจำเป็น ซึ่งได้รับจากสมาชิกวุฒิสภา เพื่อนำไปสนับสนุนการดำเนินภารกิจของโรงพยาบาลสนาม บุคลากรทางด้านสาธารณสุข เจ้าหน้าที่รวมทั้งประชาชนจังหวัดสมุทรสาคร ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยได้รับเงินบริจาคทั้งสิ้นจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท รวมทั้งสิ่งของจำเป็นต่างๆ ประกอบด้วยชุด พี พี อี หน้ากากอนามัย เฟสชิลด์ เจลแอลกอฮอล์ leg cover ข้าวสารและน้ำดื่ม โดยมีนายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคล สมาชิกวุฒิสภา เป็นผู้แทนรับมอบเงินและสิ่งของ เพื่อนำไปมอบให้โรงพยาบาลสนาม จังหวัดสมุทรสาครต่อไป และเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคล สมาชิกวุฒิสภา ได้นำเงินบริจาคและสิ่งของที่ได้รับจากคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปมอบให้กับโรงพยาบาลสมุทรสาครโดยมีนายแพทย์อนุกูลไทยฐานันท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครเป็นผู้รับมอบ ณ บริเวณตึกแม่ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลสมุทรสาคร โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครจะนำเงิน สิ่งของ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับในครั้งนี้ ไปใช้ในการปฏิบัติงานฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป